นี่ 15 บาทเหรียญ5 3 เหรียญก็หมดเงินไปตามที่ตั้งเป้าหมายจริงๆก็คือ 15 บาท ดูดิเงาไหมดูดิดูโอ้โหลื่นแป๊ดเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับอยู่กับผมฟินมนัสและก็เจ้า cb650f คันนี้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเอารถคันนี้ไปล้างนะครับด้วยความที่สภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะ ดูดิสภาพหนักมากเลยดูดิแบบหนักมากอะด้วยความที่ฝนตกหนักนะครับพายุเข้าแทบทุกวี่ทุกวันซึ่งขณะที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับดูดิฟ้าก็มามืดอีกแล้วฟุ้งมาเลย ฮึบ โดยที่ร้านที่ผมจะไปล้างในวันนี้นะครับก็คือร้านเดิมคราวที่แล้วเลยนะแต่ว่าคราวนี้ผม มีแผนในใจแล้วว่าผมจะล้างยังไงให้ประหยัดซึ่งในตัวผมตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่แค่15 บาทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าผมมีเงินแค่15 บาทจริง นี่15 บาทเหรียญ5 3 เหรียญซึ่งผมคิดแล้วนะว่ามันน่าจะพอ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าแบบ15 บาทมันก็น่าจะล้างได้นะ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาด้วยวันนี้นะครับก็นอกจากเงิน15 บาทแล้วเนี่ยผมยังเตรียมผ้ามาด้วยนะ2ผืนเตรียมมาทำไมไม่รู้นะคิดว่าน่าจะได้ใช้แหละแต่ก็เตรียมมาก่อนนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมจะ ให้ทุกอย่างจบภายใน15 บาททั้งการล้างการเช็ด การใช้น้ำยา หรือการขัดเงาด้วยนะผมจะให้มันจบภายใน15 บาทเลยสำหรับรายละเอียดร้านนี้นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ลงคลิปไปคราวก่อนนะครับมีน้องๆหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ add Facebook add IG follow IG แล้วก็มาถามผมถึงร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนครับพี่อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่บนถนนประชาราษฎร์สาย1นะครับประชาราษฎร์สาย1ก็อยู่แถวแถวย่านเตาปูนสะพานพระราม7หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงเรียนโยธินบูรณะ คือถ้าใครมาไม่ถูกนะครับก็ล็อกเป้าที่โรงเรียนโยธินบูรณะมาได้เลยนะครับคุณมาแล้วก็คุณก็จะเจอทางเข้าซอย ที่จะไปล้างรถนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนโยธินบูรณะเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเดี๋ยวขับไปให้ดูด้วยปกติผมจะไปเปิดที่นู่นเลยนะแต่เดี๋ยววันนี้ขับไปให้ดูด้วยแล้วกันนะตอนนี้ผมมุ่งหน้าจากแยกเตาปูนนะครับมุ่งตรงไปมุ่งหน้าตรงไปนะครับจากแยกเตาปูนก็ตรงไป สุดทางเลยสุดทางนู้นไฟแดงข้างหน้าเนาะเอาเลี้ยวขวา ตอนนี้นะครับทุกคนก็จะมาโผล่อยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สาย1ผมบอกละเอียดมากเลยนะต้องบอกกันนะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านล้างรถร้านนี้นะครับแต่ว่าพอดีมีคนถามเข้ามาจริงๆผมก็เลยบอกเอาไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับนี่นะครับทุกคนก็จะเจอโยธินโรงเรียนโยธินบูรณะอยู่ซ้ายมือนะครับสำหรับร้าน จะตั้งอยู่ในซอยนี้นี่ซอยโรงเรียนอะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปกลับรถก่อน คนแถวนี้เขาย้อนศรกันเลยนะแต่ว่าผมไม่เอาอ่ะผมกลับรถให้มันถูกต้องแล้วกัน เกรงใจ เกรงใจไม่ใช่เกรงใจคนแถวนี้ครับเกรงใจพ่อแม่เวลาเขาด่าเขาด่าพ่อแม่นะครับเขาไม่ได้ด่าเรานะครับนี่ครับกลับรถมาเสร็จปุ๊บก็จะเจอ นี่ตลาดสีเขมาหรือว่าสีขเหมา ตรงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้านี่ครับซอยประชาราษฎร์สาย1ซอย36ร้านล้างรถจะตั้งอยู่ในซอยนี้นะครับก็ตรงเข้ามาเลย นี่ครับตรงมาสัก 400-500 เมตรนะครับเราก็จะเจอหอพักเขมาแมนชั่น แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนี่นะครับเป็นซอยเล็กๆอย่างนี้ ฮึบฮึบฮึบ เลี้ยวเข้าไปเลยครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับจุดล้างรถที่ผมแนะนำมาสำหรับทุกๆคน ก่อนอื่นนะครับถ้าเรามาถึงที่นี่นะผมเอาที่นี่เลยนะผมไม่รู้ว่าที่อื่นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเราก็ไปหากระป๋องมาใบหนึ่งผมไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้เสียงมันจะดังวะนะฝนตกแรงมากอะฟาดสังกะสีปงเป้งปงเป้งเลย แล้วก็ก่อนอื่นใส่เงินไปเลย5 บาท แล้วกดน้ำมา แล้วยิงน้ำมา วันนี้เราจะล้างกันแบบ ใช้สมองนิดนึงครับเพราะว่าไม่มีตังค์นี่พอมีน้ำนองๆอยู่ที่ก้นแล้วใช่ไหมทีนี้เอาน้ำที่เหลือมาฉีดรถ ฉีดรถก่อนฉีดรถก่อน ฉีดรถไปคร่าวๆก่อน อันนี้5 บาทแรกนะกำลังจะหมด5 บาทแรกกำลังจะหมดนะทำเวลานิดนึงทำเวลานิดนึง ตอนนี้ก็ฉีดสิ่งปฏิกูลออกไปเท่าที่เราทำได้นะครับในเงิน5 บาท หมดละ5 บาทหยอดอีก5 บาท กดโฟมครับ ทีนี้5 บาทที่2นะครับก็คือโฟมนี่ฉีดโฟมฉีดโฟมโอ้โหตอนนี้เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่นะครับนอกจากเสียงผมแล้วก็ยังมีเสียงฝนอีกด้วยนะฮะ ตอนนี้ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป หมดแล้วหมดแล้วอีก5 บาท ตอนนี้ก็ผมใช้เงินไป10 บาทแล้วนะครับเหลือ5 บาทสุดท้าย5 บาทสุดท้ายเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราหมดเงินไป10 บาท ตอนนี้นะครับเราก็ ใช้เงินไปแล้ว10 บาททีนี้เรากลับมาที่น้ำในกระป๋องนะครับที่ ผมฉีดตุนเอาไว้เมื่อตอนแรกนะครับตอน5 บาทแรกนะผมตุนน้ำไว้ในนี้แล้วก็น้ำในนี้มาขัด โฟมล้างรถที่เราฉีดเอาไว้นะครับทำความสะอาดจากบนไล่ลงล่างนะครับอย่าทำล่างขึ้นมาบนนะไม่เอานะ ผมเคยใช้หลานล้างรถนะครับหลานล้างข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาล้างข้างบนนะผมอยากตีมือจริงๆเลย เอาเงินจากการที่จ่ายน้ำ5 บาทแรกนะครับมาเป็นน้ำในการขัดโฟมด้วยเอาขัดให้เกลี้ยงเลยนะครับใครอยากได้สะอาดแค่ไหนก็ ใช้น้ำขัดได้เลยนะครับ ขัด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  ตอนนี้ก็ เราล้างสิ่งปฏิกูลออกแล้วนะครับใน บาทที่10ใช้คำว่าบาทที่10แล้วกันไม่รู้ใช้คำว่าอะไรทีนี้เรามาที่บาทที่15นะครับหยอดไป5 บาทสุดท้ายกดไปที่น้ำครับแล้วก็ใช้น้ำ5 บาทสุดท้ายนี้ในการฉีดทำความสะอาดซะ ต้องรีบทำเวลานะครับเพราะว่าน้ำมีจำนวนจำกัดนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสะอาดไหมแล้วก็จะสะอาดสักแค่ไหนนะครับ เรียบร้อยครับ15 บาทหมดไปแล้ว รถเกลี้ยงไหม มีขัดล้อด้วยนะวันนี้ไม่รู้ว่าผมเอาตอนขัดล้อลงหรือเปล่านะครับแต่ว่า15 บาทนี้ผมขัดล้อด้วยนะอ่ะทีนี้ หลังจาก15 บาทผ่านไปเราก็ มาหยิบสิ่งที่เราเตรียมมานะครับก็คือผ้า2ผืน ก็ผืนแรกนะครับจะเป็นผ้าเปียกเอามาเช็ดเปียกโดยเฉพาะเลย อ่ะเช็ดเปียกไปเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะตอนนี้หมดแล้วนะหมดงบแล้ว15 บาทเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเกลี้ยงหรือว่ามันจะสะอาดแค่ไหนนะครับ หลังจากที่เช็ดเปียกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาอีกอันหนึ่งของเรามาตื้อนี่เลย นั่นก็คือผ้าเช็ดแห้งของเรานั่นเองแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยอะ ไม่อยากขัดเลยว่ะ โคตรเซ็ง เซ็งโคตร
A few minutes later.
โอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมเช็ดเปียกเช็ดแห้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็หมดเงินไปตามที่ตั้งเป้าหมายจริงๆก็คือ15 บาทดูดิเงาไหมดูดิดูโอ้โหลื่นแป๊ดเลย ดูดิเงาปะล่ะ15 บาทผมหมดไปแค่15 บาทจริงๆนะครับคือไม่ได้ใช้เงินเพิ่มเลยนะ เป็นไงใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเป็นการมาซ่อมจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วผมจำได้ว่าผมใช้เงินไปประมาณ20แล้วก็เสียค่าโง่กดลมไปอีก5 บาทนะครับรวมๆก็น่าจะประมาณ25 บาท นะครับแต่คราวนี้บอกเลย15 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ใช้เวลาในการล้างจริงๆเนี่ยแค่สักประมาณ15 นาทีนะไม่เกินเงาแบบตาแตกอะเงาแวบอะผมไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะสะท้อนแบบ แวบวาบมากอะนี่15 บาทกับผ้า2ผืนเป็นไงล่ะ ก็เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็ถ้ามีเทคนิคที่สามารถล้างได้ประหยัดกว่านี้ก็ลองแชร์กันดูก็ได้นะครับเผื่อผมจะเอาไปทำบ้างนะแต่ว่าผมก็คิดวิธีอื่นไม่ได้แล้วอะนอกจากว่าใช้วิธีนี้นะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกผมนะอย่าลืมนะถ้าใครมีวิธีล้างที่ประหยัดกว่านี้ก็ลองบอกผมนะครับไม่ใช่ล้างที่บ้านนะผมล้างที่บ้านไม่ได้นะครับอยู่คอนโดนะครับไม่มีน้ำโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ